ต้องใส่แว่นไว้ตาปิด
หนึ่งสอง
นี่
เดี๋ยวถ่ายรูปเหรอ
รูปครอบครัว
สอง
หยองถ่ายรูปทำไมเนี่ย ดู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 ยิ้มหวานเชียว
ไหนอ่ะ
หมูหยองยิ้มหวานไหม <laughs>
ไป
อ้วน
ว้าว ตัวใหญ่มากเลย คนละหลอดนะ โอเคพี่หลอดนี้หลอดยาว เออพี่หลอดยาวพี่ลืมไปเออเราไปจะนอน
นั่งดีนะคะ อย่าไปตรงนู้นเลย
โอ้ปลาตัวนั้นใหญ่มากเลย
โอ้
ตัวใหญ่มากเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะแม่แอม
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มากิน น้ำแล้วก็มาดูปลาค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้คนเล่นชิงช้าไปกันหน่อย
อือหือ
เล่นชิงช้าไปหน่อยแล้วก็ แล้วก็เออ พี่ปุ๋มก็ไปไปเล่นอยากเล่นชิงช้าแล้วอ่ะ
ใช่ปลาตัวใหญ่มาก ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร
ปลากระทงสัก
เนี่ยค่ะปลา
ปลากระพงเหรอ
พุงเหรอ
แป้งบอกว่าปลากระพง
เดี๋ยวลึกอยู่
แต่น้ำใสดีนะ
เนี่ยเขารู้ได้ไหมว่ามีพอจะมีพุงได้ไหม
วัวกระโดด เหลือต้นเดียว
วาย
ไม่ได้
บรรยากาศนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำใส ตายตรงนู้น วันนี้เรามีหมูหยองมาด้วยนะคะ ก็เลยต้องนั่งข้างนอกค่ะ นอกร้านหมูหยอง เอาแก้วกาแฟออกมาก่อน โอ้ยมึนเห็นถึงนอกพอผู้ใดซื้อบังเอาเดอร์
หยุดหยุดปั๊บเลย
เป็นไรเป็นไร ยายติ๋มมันยืนให้ยายติ๋มยืนนั่นยายติ๋มอ่ะ
ไหน
ยายติ๋มยืนนั่นเลย โชว์หน่อยนะโชว์หน่อย ให้ติ๋มดูหน่อยยืน